สวัสดีทุกคน นี่วันนี้เรามาดูไฟ วันนี้เราอยู่ วัดกัลยาณมิตร อยู่ตรงใกล้ๆวัดอรุณอ่ะเนาะ เลยมานิดนึง นี่ทุกคนดู เดี๋ยวเราวันนี้เขาจะมีงานแสดงไฟ 1 ทุ่ม 20เราก็มาก่อนนะ ขนาดมาก่อนนะที่จอดรถไม่มีแล้วนะทุกคนที่จอดรถเต็มเลยแนะนำถ้าใครมาให้เร็วกว่านี้หน่อยนะ มีน่าจะทัน ที่จอดรถน้อยมาก มันก็ไม่น้อยนะ แต่คนน่ะมันเยอะไง เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ว่าเป็นไง เพราะว่า เขาจัดไฟตรงนี้สวยมากเลย แต่ว่าแสดงจริงๆอ่ะประมาณท่อรอบแรกอ่ะทุ่ม 20นะทุกคน รอบสองก็ 2 ทุ่ม 20มีทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะ ใครจะมารีบมานะจ๊ะ จอดรถคนเริ่มทยอยมาแล้ว คนเริ่มทยอยมาเยอะแล้วเนี่ยทุกคน คนเยอะอยู่นะ คนเริ่มเดินมากันแล้ว รอบๆวัด รีบมาจะได้มีที่จอดรถไม่งั้นเดี๋ยวหาที่จอดรถไม่ได้ นี่อันนี้ ก็สวยตรงนี้ก็มีนะ อันนี้แสดง 1 ทุ่ม 30เดี๋ยวเราพอเราดูวัดนี้เสร็จเราก็มาดูตรงนี้ต่อ ไป พอเราเข้ามาในตรงนี้แล้วเขามีของขายด้วยนะอู้แต่ร้านนี้ปีที่แล้วเขาก็ขายนะ แม่จำได้ นี่โอ้ยเขามีของกินอยู่ หลายร้านทุกคน เราเดินไปดูตรงนู้นดีกว่าป่ะ ดูตรงนู้นมีอะไรมั่งไปดูตรงนู้นกัน นี่อันนี้เขาน่าจะแสดงทุ่ม 20นี่ อันนี้พวกพี่ๆที่เขาแสดงตรงนี้อ๋อ นี่ อันนี้มันเป็นเวทีแสดง นั่นน่ะสิ เราจะดู เราต้องไปดูตรงสะพานเหรอ นี่นะเขาแสดงตรงนี้นะ แสดงให้เรือดูเหรอ นี่ทุกคน อันนี้เป็นไฟวัดนะ ดูไหม ไปเนี่ยแต่เขาจะแสดงทุ่ม 20นะ เดี๋ยวเราเดินดูแถวๆนี้บริเวณรอบๆก่อนนี้เรามาถึงเร็วไง ลองดูกันไป
นะคะเหลือที่นั่งไม่มากแล้วนะคะตีตั๋วด้านนี้ได้เลยนะคะ
นี่
มีเรือบริการพาท่านไปชมกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
นี่ทุกคน ตรงนี้นะ ใครจะมานี่ขึ้นเรือตรงนี้ได้นะ ขึ้นเรือไปดูพลุกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงนี้นะครับ ทุกคน คนละ150 บาท
เข้าไปคอยเดี๋ยวเขาน่าจะ
สวัสดีค่ะต้นแล้วคะ อันนี้มีทุกวันไหมคะ
มีเฉพาะศุกร์เสาร์ค่ะ
อ๋อนี่พี่เขาบอกมีเฉพาะศุกร์เสาร์อ๋อวันนี้
วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายเดี๋ยวจะมีอาทิตย์หน้า
อ๋อ แล้วก็ไปมีอีกทีเสาร์อาทิตย์หน้านะทุกคน คนละ150 บาทนะ เราไปดูพลุกลางแม่น้ำได้เลยนะ อันนี้เดี๋ยวถ้าใครมานี่ไปดูนะ เดี๋ยวแม่เอาไปลงไว้ให้150 บาท ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เรือเป็นเรือ
อันนี้รอบๆนะทุกคนนะบรรยากาศรอบๆนะ ใครมารีบมานะเขามีแค่วันหนึ่งไม่กี่รอบนะ
ท่านใดจะไปล่องเรือชม
นี่เห็นไหมพี่เขาบอก150 บาทนะไปดูกลางแม่น้ำเลยตามรอบของเขาเลยนะทุกคน
ไปล่องเรือ
ไป
กลางแม่น้ำเจ้า
นี่ทุกคนอันนี้เป็นบรรยากาศนี่คนมารอขึ้นเรือเนาะ นี่ตรงนี้มันเป็นท่าเรือนะตรงวัดกัลยาเลยเนี่ยอันนี้ไปดูพลุกันได้กลางแม่น้ำคนละ150 บาทแต่ต้องรีบมาหน่อยนะทุกคนนู้นเรามองไปตรงนู้นเห็นสะพานสวยเชียว เนี่ยเราเคยไปยืนตรงสะพานตรงนั้นนะทุกคนนะเพราะว่าเรามาดูพลุตรงนู้นเนี่ยเขาจุดตรงนู้นโอ้ยสวยเชียวแต่วันนี้ก็คงน่าจะมีอ่ะแต่ว่าต้องรอดูตอนทุ่ม 20นะ เดี๋ยวเรามารอดูกันวันนี้เรามาเร็วต้องรีบมาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีที่จอดรถ นะทุกคน นี่ไงอันนี้แม่เดินมาที่สะพานเลย เรามาดูกันว่าตรงเนี้ย เขา รอขึ้นเรือกัน เขารอขึ้นเรือกันนะทุกคนนะเดี๋ยว เขาจะไปดูพลุกันกลางแม่น้ำตอนรอบทุ่ม 20เขาก็เลยเป็นรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วที่เขาจะให้ขึ้นเรือกันคนละ150 บาทเอง ไม่เองหรอกจริงๆมันก็ ราคาสมเหตุสมผลนะเนาะไปถ้าใครจะมาก็ต้องรีบมาหน่อยนะเพราะว่ารอบทุ่ม 20ของเขามันเป็นรอบสุดท้ายแล้ว โอเคไป นี่เดี๋ยวเราตอนนี้เราจะลองไปเดินดูที่โป๊ะนะเขาบอกว่าต้องขึ้นไปตรงโป๊ะมันถึงจะมองเห็น เวทีที่เขาแสดงนะทุกคนแต่ข้างหน้าเขาก็จะมีของขายมีอะไรเงี้ยโน่นแล้วเราลองขึ้นไปดูบนนู้นกัน ไปเดินตามไป
พระยา วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร มังกรสัญลักษณ์ของอำนาจ บารมี ความเจริญรุ่งเรือง และพญานาคสัญลักษณ์ของน้ำ ความอุดมสมบูรณ์ ตัวแทนของความศักดิ์สิทธิ์โชคลาภ สอดประสานสร้างสรรค์ศิลปะไทยจีนร่วมสมัย หนังใหญ่วัดขนอน การแสดงทางวัฒนธรรมอันล้ำค่ายาวนานเคียงคู่สายน้ำเจ้าพระยา ทอดผ่านความอุดมสมบูรณ์ทางอารยธรรม ทั่วผืนแผ่นดินไทย The Temple of Kalyanamit Wara Mahavihan, the center dragon, a symbol of power, virtue, and abundance. King of Naga, a symbol of water and prosperity, and a sacred representation of great fortune. The creation in harmony between modern Thai and Chinese art. หนังใหญ่วัดขนอน Shadow Puppet Performance, a value cultural performance that is long standing beside Chao Phraya River, passing along the cultural prosperity to every acre of Kingdom of Thailand. สายน้ำแห่งเจ้าพระยา ดังน้ำล้นแผ่นดินทองทั่วทุกภาคผู้เปรมปรี อุดมสมบูรณ์วัฒนธรรมมากมี ประเพณีไทยนี้แสนงดงาม The flowing river of Chao Phraya is like water of joy that is pouring down on every region of Thailand. Land rich in culture and tradition, a graceful kingdom of Thailand.
The abundance of the Chao Phraya River nourishes Thailand from ancient times to the present, living together as one, creating the majestic splendor of Chao Phraya at the Temple of Kalyanamit Woramahawihan.
อันนี้คนที่เขามารอดูนะทุกคนนะ ดูดิอันนี้ก็เหมือนใกล้ๆจะจบรอบหนึ่งแล้ว เรือเขาเริ่มออกแล้ว น่าจะจบรอบหนึ่งแล้วว่าทุกคน เขาก็จะมีอีกทีตอน2ทุ่ม 20นะ วันหนึ่งแสดงสองรอบนะทุกคนทุ่ม 20กับ2ทุ่ม 20 อันนี้เป็นการแสดงของราชินีนะทุกคน ถึงรอบของราชินีฝั่งนู้นพอดีเขาก็แสดงแค่เหมือนแสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยเรือบังเราพอดีเลย อันนี้เป็นแค่แสงสีเสียงนะทุกคน โอ้ยทุกคน อันนี้เป็น ไฟของสะพานพุทธใช่ไหมป๋า สะพานพุทธนะทุกคน สองทุ่มสี่สิบห้า อันนี้มันสองทุ่มสี่สิบห้านะ ได้ไหมลูก ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ลงไม่เป็นไรนะครับ เออ หูเสียงดังจนกันขโมยร้องเลย